สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับเช่นเดิมครับวันนี้ 5 คู่ในวันเสาร์นี้ผมก็จัดมาเน้นๆเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับศึกพรีเมียร์ลีกจะมีอยู่ 2 คู่นะครับกันโชเซเรียอา1คู่บุนเดสลีก้า1คู่แล้วก็จะมีศึก เอฟเอ คัพในรอบรองชนะเลิศครับวันนี้จะเป็นคิวของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับมีกิจกรรมร่วมสนุกทายสกอร์นะก็จะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับซึ่งคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มนะเพียงแค่ท่านทายว่าจบ 90 นาทีคู่นี้จะไปจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่นะครับตอบถูกรับเลย 100 บาทไม่จำกัดจำนวนรางวัลนะครับเพียงแค่ท่านตอบที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็กติกาแบบละเอียดผมจะปักหมุดที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับปิดท้ายผลก่อนช่วงเวลาบอลเตะในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงเลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่าง FSV ไมนซ์ 05 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมวาอารีนาจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับไมนซ์ 05 อยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 46 เสียไป 39 ประตูมีอยู่ 42 คะแนนส่วนฝั่งบาเยิร์นครับรั้งอันดับที่ 1 นำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 78 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 59 คะแนนครับสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไมนซ์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เป็นบาเยิร์นครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นบาเยิร์นบุกไปเอาชนะไมนซ์มาได้ด้วยสกอร์ 4-0 ซึ่งเป็นรายการเดฟเบโพคาเป็นบอลถ้วยของเยอรมันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไมนซ์ชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 4 โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดไมนซ์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไมนซ์ครับเสมอกับโคโลนไปที่สกอร์1-1 ผลประกอบการของไมนซ์ในรอบ 5 เกมไมนซ์พาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับ ส่วนฝั่งบาเยิร์นครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบาเยิร์นชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บาเยิร์นครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์1-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผลประกอบการของบาเยิร์นในรอบเกมครับก็ในรอบ 5 เกมบาเยิร์นไม่เคยพาทำเงินเลยนะมียกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไป 4 เกมนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับบางสำนักก็เป็นบาเยิร์นนะฮะต่ออยู่ที่ราคาลูกควบ ราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับถ้าเราไปลองฝั่งไมนซ์ราคาน้ำใจที่ 1.99 ถ้าเราไปต่อฝั่งบาเยิร์นครับราคาน้ำใจที่ 1.94 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้าว่ากันในเรื่องของผลงานและก็สถานการณ์ณตอนนี้ ฝั่งบาเยิร์นครับผลงานและสถานการณ์ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดี ซึ่งบาเยิร์นก็จะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่บาเยิร์นมิวนิกยังคงที่จะอยู่ในพื้นที่ไล่ล่าแชมป์บุนเดสลีกาอยู่นะ ส่วนฝั่งไมนซ์ครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไล่ล่าไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับถามว่าตามทฤษฎีเนี่ยไมนซ์ยังมีโอกาสอยู่นะ เนื่องจากณตอนนี้ครับไมนซ์มีอยู่ 42 คะแนนนะครับมีคะแนนตามหลังอันดับที่ 3 อย่างยูเนียนเบอร์ลินอยู่ที่ 10 คะแนนนะครับก็ตามทฤษฎีเนี่ยฝั่งไมนซ์ก็ยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นสถานการณ์ณตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นบาเยิร์นเนี่ยที่นำจ่าฝูงเดี่ยวอยู่ตอนนี้แล้วนะก่อนอันนี้ครับก็มีดอร์ทมุนด์กับยูเนียนเบอร์ลินนะมีทำคะแนนไล่ตีตื้นบาเยิร์นขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้บาเยิร์นทิ้งห่างดอร์ทมุนด์อันดับ 2 ไป 2 คะแนนแล้วทำให้เกมที่เหลือครับบาเยิร์นมิวนิกถ้าหวังที่จะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้บาเยิร์นจำเป็นที่จะต้องเก็บ 3 แต้มในทุกๆนั้นให้ได้ แต่ว่าผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาค่อนข้างจะสวนทางกับอันดับตารางคะแนนของบาเยิร์นนะ ช่วงหลังเรียกได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกก็เรียกได้ว่าออกทะเลไปไกลเลยหลังจากที่ 5 เกมหลังสุดบาเยิร์นสามารถเก็บชัยชนะได้เพียง 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเป็นบาเยิร์นนะฮะผลัดเปลี่ยนกุนซือจากยูเลียน นาเกลมันนะฮะมาเป็นโทมัสทูเคิลก็ต้องรู้ว่าเกมนี้นะครับโทมัสทูเคิลจะทำให้บาเยิร์นครับมาเข้าที่เข้าทางได้อีกครั้งได้หรือไม่นะครับส่วนฝั่งไมนซ์นะครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดูดีนะถ้าเทียบกับชื่อชั้นอย่างไมนซ์นะครับเนื่องจากไมนซ์ในรอบ5เกมไม่เคยแพ้ใคร แล้วก็เป็นไมนซ์นะครับที่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะกินยากพอสมควรเนื่องจาก 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดไมนซ์สามารถเสมอกับคู่แข่งได้ถึง 4 เกมเลยนะและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมฝั่งไมนซ์ก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่เดียวก็จะเป็นโจนาธานเบอร์กัสนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าไมนซ์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับแนวรับก็จะมีสเตเฟนเบลจะคุมบัญชาการในเกมรับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นแอนโทนีซาชีจะเล่นคู่กับเลนโดเบเรโลนะครับโดยที่เพย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะใช้แอนตันสแตตจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับคาริมโอลิซิโวนะครับหน้าเป้าก็จะวางลูดวิดอาชเก้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นนะครับขุมกำลังในวันนี้ก็มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเบนจามินปาวาแล้วก็อีก 2 รายที่มีการบาดเจ็บติดค้างอยู่แล้วก็พักยาวไปเลยนะก็จะเป็นมาเนลนอยเออร์กับลูก้าไอเนเดสนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าโทมัสทูเคิลก็จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับแนวรับก็จะมีมัตไทเดลิกจากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์ตัวรับครับคาดว่าจะใช้โจชัวคิมมิดนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ขับเคลื่อนเกมวันนี้ก็จะเป็นโทมัสมูลเลอร์จะเล่นร่วมกับจามามูสลาโดยที่ริมเส้นก็จะมีเลรอยซาเน่กับคิงส์ลีย์โกมันนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอลิกชปโปโมเตงจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ก็ซึ่งจากขุมกำลังจาก line up ที่ผ่านมาจากแผนของบาเยิร์นครับจาก line up นั้นตรงนี้เป็น 4-1-4-1 รูปแบบการเล่นอาจจะปรับเปลี่ยนได้ก็ณตรงนี้ก็ต้องเช็คกันอีกทีนึงว่าบาเยิร์นครับจะมาในรูปแบบแผนไหนนะครับแต่จากภาพรวมอย่างที่บอกบาเยิร์นครับผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่มันเจอกับไมนซ์ที่ค่อนข้างจะกินยากพอสมควรครับถ้าเทียบกันกับตัวต่อตัวปอนด์ในเรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยฝั่งบาเยิร์นดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนแต่บาเยิร์นช่วงหลังก็ถือว่าปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในทีมที่ก่อนหน้านี้ครับเลรอยซาเน่ก็มีปัญหากับซาดิโอมาเน่ซึ่งณตอนนี้ก็ถือว่าปมตรงนี้ก็คลี่คลายไปแล้วนะเนื่องจากทั้งซาดิโอมาเน่และก็เลรอยซาเน่ก็จับมือกันแล้วนะครับแต่ซึ่งคนนี้จากผลงานและสถานการณ์ณตอนนี้นะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไร ส่วนตัวผมเห็นว่าแรงจูงใจในเกมวันนี้บาเยิร์นยังคงมีอย่างเต็มเปี่ยมเนื่องจากบาเยิร์นเพิ่งตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆเลยนะทำให้1ถ้วยที่บาเยิร์นต้องเน้นต้องคว้าแชมป์ไม่ได้ก็เป็นรายการฟุตบอลศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งสถานการณ์ของบาเยิร์นก็ยังคงดูดีกว่าดอร์ทมุนด์นะฮะ ฉะนั้นครับเกมนี้จากราคาที่เปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมอ่านว่าบาเยิร์นมิวนิกจะกลับมาโฟกัสที่ลีกอย่างบุนเดสลีกาและคาดว่าวันนี้บาเยิร์นจะบุกมาเก็บ3แต้มไปได้นะครับแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่ราคา1ลูกแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกที่วันนี้ครับต้องลุ้นอยู่2อย่างก็ไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจียฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม King Power Stadium จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเลสเตอร์รั้งอันดับที่19อยู่รองบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว31นัดชนะ7เสมอ4แพ้ไป20เกมยิงได้41เสียไป55ประตูมีอยู่25คะแนนส่วนฝั่งวูฟครับรั้งอันดับที่13แข่งไปแล้ว31นัดชนะ9เสมอ7แพ้ไป15เกมยิงได้26เสียไป42ประตูมีอยู่34คะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเลสเตอร์ครับเก็บชัยชนะได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นวูฟนะครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นวูฟเปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ไปที่สกอร์4-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบ5เกมครับเลสเตอร์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปที่4เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เลสเตอร์ครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่สกอร์3-1ผลประกอบการของเลสเตอร์ในรอบ5เกมเลสเตอร์พาทำเงินไปที่1เกมยกไป1เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับส่วนฝั่งวูฟฟอร์ม5นัดหลังสุดวูฟชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่วูฟนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-0ผลประกอบการของวูฟในรอบ5เกมนะครับวูฟพาทำเงินไปที่2เกมยกไป1เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของดีนสมิธวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงมีผู้เล่นเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะก็จะประกอบไปด้วยอันเบอร์ชันริคาโดเปเรล่าจอห์นนี่อีแวนจอนิกเวสการ์ดเจมส์จัสตินและก็ฮาวิบานนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเลสเตอร์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นดานิเอลเอเวอร์เซนแนวรับ3คนครับคาดว่าจะเป็นวอลฟาร์ดแฮร์รี่ชูต้าแล้วก็ชากะโซยันซูนะครับโดยที่ตรงกลาง4คนริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นติโมธีคาซิเย่ฝั่งซ้ายคาดว่าจะใช้ลุคโทมัสนะครับซึ่งตำแหน่งของลุคโทมัสตรงนี้ก็สลับกันของวินเฟรดเอนิดีนะโดยที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นยูริตินามองจะเล่นคู่กับวินเฟรดเอนิดีนะครับเพย์เมเกอร์ครับวันนี้คาดว่าจะใช้เจมส์เมดิสันนะครับจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับคีนันดิบรีฮอลโดยที่หน้าเป้าก็จะวางเคริชิอิเฮนาโชจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งวูฟครับความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนวูฟภายใต้การคุมทีมของจูเลียนโลเปเตกีนะครับวูฟจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะเป็นซาซ่าคาราสิตควิกินโยแล้วก็บูบากาตาโอเร่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าวูฟจะมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโจเซซาโดยรับ 4 คนครับฝั่งขวาคาดว่าจะใช้เนลสันเชมาโดฝั่งซ้ายก็จะเป็นโตตี้โกเมสโดยที่คู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้คาดว่าจะเป็นแม็กซิมิเลียนคิวมันจะเล่นร่วมกับเค้กโดซันนะครับตรงกลาง 4 คนริมเส้นฝั่งซ้ายก็จะใช้ปาโบซาลาเบียฝั่งขวาก็จะเป็นมาติอุส นุนเยสโดยที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางคาดว่าจะเป็นเจาโกเมสจะลงเล่นคู่กับมาริโอเลมิน่าคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นมาซุตคุนยาจะลงเล่นคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างดิเอโก้คอสตานะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาปอบางสำนักก็เป็นราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ต่ออยู่ที่ราคาปอถ้าเราไปต่อฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำเจอที่ 2.08 ถ้าเราไปลองฝั่งวูฟราคาน้ำเจอที่ 1.85 นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้าว่ากันในของสถานการณ์ณตอนนี้นะเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงที่จะดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไปนะครับเนื่องจากเลสเตอร์มีอยู่เพียงแค่ 25 คะแนนอยู่อันดับที่ 19 มีคะแนนตามหลังอันดับที่ 18 อย่างฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันอยู่ที่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้นถ้าเกมนี้ครับเลสเตอร์ชนะเลสเตอร์ก็มีโอกาสดีดตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับที่ 17 เลยก็ได้นะถ้าทั้ง 2 ทีมอย่างเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ไม่ชนะแล้วก็เป็นเลสเตอร์นะครับมีลูกได้เสียที่ดีกว่าเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ด้วยซ้ำนะครับส่วนฝั่งวูฟที่อยู่อันดับที่ 13 สถานการณ์ณตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ปลอดภัยในเปราะหนึ่งนะครับแต่ว่าวูฟเองก็ยังคงไว้ใจไม่เนื่องจากมีอยู่เพียงแค่ 34 คะแนน มีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอันดับที่ 17 อย่างเอเวอร์ตันอยู่เพียงแค่ 7 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับและถ้าเรามาเช็คถึงฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดได้ว่าเลสเตอร์ช่วงหลังนี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องเลยนะ 4 เกมหลังสุดเลสเตอร์แพ้ไปที่ 4 เกมรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับคริสตัลพาเลซแพ้กับวิลล่าแพ้กับบอร์นมัธแล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนทางกับฝั่งวูฟที่ช่วงหลังผลงานเริ่มกระเตื้องผลงานของวูฟเริ่มกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่ง3 เกมหลังสุดวูฟไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่วูฟชนะมาติดต่อกัน 2 เกมรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการพลิกล็อกเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 แล้วก็เกมล่าสุดเป็นเกมที่วูฟนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-0แน่นอนครับคู่นี้นะครับจากราคาที่เปิดมาถ้าจะมองหาทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองว่าวันนี้วูฟน่าสนใจนะช่วงหลังวูฟถือว่าฟอร์มกำลังเข้าที่เข้าทางเลยส่วนทางกับเลสเตอร์ที่เกมรับค่อนข้างจะมีปัญหาบวกกับเกมรุกก็ค่อนข้างจะเปินฝืนนะครับคู่นี้มาเจอกันยามที่ทั้ง2ทีมต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากส่วนตัวผมมองว่าเลสเตอร์แรงจูงใจก็มีค่อนข้างมากนะแต่ด้วยศักยภาพทีมและก็สภาพทีมณตอนนี้ผมอ่านว่าเลสเตอร์เกมนี้น่าจะไม่รอดอีกหนึ่งเกมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างหมาป่าวูฟแฮมป์ตันจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอีก 1 คู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติงแฮม ฟอเรสต์นะครับ แน่นอนครับคู่นี้ก็จะมีกิจกรรมร่วมสนุกทายสกอร์นะเพียงแค่ท่านทายว่าผลสกอร์คู่นี้ครับจบ 90 นาทีสกอร์จะไปจบที่เท่าไหร่นะครับทายถูกรับเลย 100 บาทไม่จำกัดจำนวนรางวัลนะครับปิดท้ายผลในช่วงเวลา 3 ทุ่มก่อนบอลเตะนะครับแล้วก็กติกาแบบละเอียดผมจะปักหมุดที่ใต้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์และจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 56 เสียไป 36 ประตูมีอยู่ 47 คะแนนส่วนฝั่งฟอเรสต์รั้งอันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 24 เสียไป 56 ประตูมีอยู่ 27 คะแนนครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฟอเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ครับเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการลิเวอร์พูลชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะลีดมาได้ด้วยสกอร์6-1 ผลประกอบการของลิเวอร์พูลในรอบเกมลิเวอร์พูลพาทำเงินไปที่ 1 เกมพายกไป 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20% ส่วนฝั่งฟอเรสต์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรอบ5เกมครับฟอเรสต์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟอเรสต์ครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่สกอร์2-0 ผลประกอบการของฟอเรสต์ในรอบ5เกมครับฟอเรสต์ไม่เคยพาทำเงินเลยนะมียกไป 1 เกมแล้วก็พาลบไปที่ 4 เกมนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยสเตฟานไบเซติชโรเบโตฟิร์มิโนริสวิลเลียม นาบิเกตาแล้วก็คาวินลัมซี่นะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเจอร์เก้นคล็อปก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์แนวรับ 4 คนฝั่งขวาคาดว่าจะใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอนดรูโรเบร์ตสันคู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะลงเล่นคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ตรงกลาง 3 คนครับวันนี้คาดว่าจะใช้จอร์แดนเนสันฟาบินโยแล้วก็ตีโกอัลคันตารานะครับอยู่ที่3รุกวันนี้คาดว่าจะเป็นโมเมซาน่าโคดี้กักโปแล้วก็ดาวินนุนเยสนะครับซึ่งในรายของนูนเยสหรือว่ากักโปเนี่ยก็ต้องเช็คกันว่าวันนี้เนี่ยทั้ง2รายจะสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่านะเนื่องจากช่วงหลังผลงานของดีโก้โชต้าก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มอีกหนึ่งคนด้วยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ภายใต้การคุมทีมของซิปคูเปอร์ฟอเรสต์ก็ยังคงประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเช่นเดิมนะและชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีวิลลี่โบลี่แซคโอริเย่และอันเยสโอมาริชาร์ดแจ็คโคแบกกุสโวสกาปาซิยองบิยองโกเน่แล้วก็ดีนแฮนเดอร์สันนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าฟอเรสต์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเคเลอร์นาบัสหน่วยรับ 3 คนวันนี้ก็จะมีเฟลิเป้มูซานิกาอาเต้แล้วก็สกอตแมคเคนนานะครับโดยที่ตรงกลาง 4 คนคาดว่าจะใช้นิโก้วิลเลียมเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นเรนันโนรีนะครับและคู่มิดฟิลด์ตรงกลางคาดว่าจะเป็นโอเดมองการ่าจะลงเล่นคู่กับเลโมฟอยเลอร์นะครับโดยที่ ตำแหน่งตรงนี้เป็นเรนันโรดี้กับเลมอนฟอร์เรนเนี่ยก็สลับกันอยู่นะครับเพย์เมเกอร์2ตัวนี้คาดว่าจะใช้ดานิโลจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับมอร์แกนกิฟไว้โดยที่หน้าเป้าก็จะวางเบนนันจอห์นสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าราคาลิเวอร์พูลจะต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งครบ2แล้วก็ดูทรงดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคา2ลูกนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่ลิเวอร์พูลต่อที่2ลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำจะที่ 1.88 ถ้าเราไปลองฝั่งฟอเรสต์ราคาน้ำจะที่ 2.05 นะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าว่ากันของสถานการณ์ณตอนนี้ทั้ง2ทีมก็เป็น2ทีมที่ต้องการ3แต้มในเกมนี้เป็นอย่างมากเลยนะลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มเพื่อที่จะไปมีคะแนนเทียบเท่ากับแอสตันวิลล่าแล้วก็ถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มในเกมนี้ได้นะครับลิเวอร์พูลจะมี50คะแนนจะแซงวิลล่าไปอยู่อันดับที่6แทนวิลล่านะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้เนื่องจากลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าวิลล่าอยู่1นัดนะครับส่วนฝั่งฟอเรสต์สถานการณ์ก็ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปฟอเรสต์อยู่อันดับที่18ถ้าเกมนี้ครับฟอเรสต์เก็บได้3แต้มฟอเรสต์ก็จะมี30คะแนนก็จะแซงลีดขึ้นไปอยู่อันดับที่16อย่างที่บอกครับสถานการณ์บีบบังคับให้ทั้ง2ทีมจำเป็นที่จะต้องเก็บ3แต้มในเกมนี้ให้ได้นะครับ แต่ด้วยผลงานที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง2ทีมผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเลยโดยเฉพาะทีมอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ที่ผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่ฟอเรสต์ณชั่วโมงนี้พร้อมแพ้ให้กับทุกเกรดระดับทีมจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับลีด แพ้กับแอสตันวิลล่าโดยที่เกมล่าสุดก็แพ้กับแมนยูไป 2-0 นะครับก็ถ้าใครดูเกมนี้ถือว่าฟอเรสต์รูปเกมนี้ก็สเปะสปะพอสมควรนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ผลงานก็ออกทะเลไปไกลเลยนะก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ก็เจอทีมแข็งๆทีมแกร่งๆทั้งนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ลิเวอร์พูลผลงานจะเป๋ซึ่งก่อนหน้านี้4เกมก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดเจอกับแมนซิตี้เจอกับเชลซีเจอกับอาร์เซนอลนะก็ดูเกรดดูศักยภาพของคู่แข่งของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลทำงานได้ไม่ค่อยจะดีแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลไปเยือนเอโรลอสแล้วก็บุกเอาชนะลีดไปได้6-1ก็ถือว่าลิเวอร์พูลปลดล็อกเก็บชัยชนะได้สำเร็จแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เกมรุกของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะส่วนตัวผมอ่านว่าวันนี้ลิเวอร์พูลในบ้าน3แต้มไม่พลาดบวกกับฟอเรสต์ที่ณชั่วโมงนี้นะครับรูปแบบการเล่นแล้วก็การก็ทำถือว่าค่อนข้างจะไม่มีประสิทธิภาพเลยถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลแล้ววันนี้ฟอเรสต์ไม่น่ารอดนะครับและซึ่งจากราคาไหลก็จะเห็นได้ชัดว่าราคานี่แคปก็ไหลแรงพอสมควรจากลิเวอร์พูลต่อที่ลูกครึ่งครบ2ไหลไปที่ลิเวอร์พูลต่อที่2ลูกบวกกับราคาน้ำก็ยังคงเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลด้วยซึ่งคู่นี้ผมขอไปตามราคาน้ำนะครับซึ่งคาดว่า2เม็ดในบ้านของทัพหงแดงอย่างลิเวอร์พูลวันนี้มีแน่นอนซึ่งเกมนี้นะครับแน่นอนผมเลือกเชียร์ที่ลิเวอร์พูลนะที่ต้องลุ้น2อย่างก็คือว่าไม่รอลุ้นเจ้าคู่นี้ก็รอลุ้นเจ้าฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ไปกันที่ศึก เอฟเอ คัพในรอบรองชนะเลิศ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกลางนะครับ จะเตะกันที่สนามเวมบลีย์ และจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 30 นัด มีอยู่ 70 คะแนน ส่วนฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 2 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 42 นัด มีอยู่ 82 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้เก็บชัยชนะได้ 4 นัด แล้วก็เป็นเชฟฟิลด์เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับ โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อปี 2021 เดือนมกรานะเป็นแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ 4 เสมอ 1 แล้วก็ในรอบ 5 เกมครับซิตี้ไม่เคยแพ้ให้ใครเลย เกมล่าสุดเป็นเกมที่ซิตี้ครับเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไปที่สกอร์1-1 ผลประกอบการของซิตี้ในรอบ5เกมซิตี้พาทำเงินไปที่ 3 เกมพายกไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60%ส่วนฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในรอบ5เกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 2 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาวันนี้ครับซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นนาธานอาเก้นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเป๊ปจะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์ซอนโมเรสในรับ 3 คนนะครับก็จะมีมาเนลคันจี้ลูเบนดิอาสแล้วก็อเมริกลาป็อกนะครับโดยที่ตรงกลาง 4 คนเนี่ยฝั่งขวาคาดว่าจะใช้ริยัตมาเลสฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบร์นาร์โดซิลวามิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอีคายกุดูกันจะลงเล่นคู่กับคาวินฟิลิปตัวสร้างสรรค์เกมครับก็จะเป็นยูเลนอัลวาเรสจะเล่นร่วมกับฟิลโฟเดนโดยที่หน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของพอลเฮกกินบอททอมนะครับวันนี้ครับเชฟยูก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 5 รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยลิดนอริงตันเดวิสไรอันบิลสเตอร์แจ็คโอคอนเนลเอนดาสตีเฟนและก็เบนออสบอนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเวสต์ฟอร์เดอร์ลิงตันในรับ 3 คนครับก็จะมีอาเมลอาเมดฮอตซิตจอห์นอีแกนและก็แจ็คโรบินสันนะครับโดยที่ตรงกลาง 5 คนครับริมเส้นฝั่งขวาคาดว่าจะเป็นจอร์จบันด็อกฝั่งซ้ายก็จะเป็นแม็กโลนะครับโดยที่ตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นซันเดอร์เบิร์กอูเรโนวูดแล้วก็จอห์นเฟล็กโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้ลิมานเอนิเย่จะเล่นหน้าคู่กับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกควบนะครับซึ่งถ้าเราส่องราคาณตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าราคาค่อนข้างจะแข็งนะครับแล้วก็ราคาน้ำนะครับมันเทไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกควบถ้าเราไปต่อฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาน้ำเจอที่ 1.91 ถ้าเราไปลองฝั่งเชฟฟิลด์ราคาน้ำเจอที่ 2.02 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมเรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่อยู่ในหัวตารางของลีกของตัวเองนะซิตี้อยู่อันดับที่ 2 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 2 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะ บวกกับฟอร์มนะปัจจุบันตอนนี้ทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มดีนะแต่ก็จะเห็นได้ชัดทั้ง 2 ทีมคุณภาพนักเตะถือว่าค่อนข้างจะมาตรฐานแตกต่างกันพอสมควรเลยซิตี้ครับมี rotation หลายตำแหน่งเลยนะแต่ถ้าเรามาเจาะลึกนะฮะซิตี้ที่เป็นผู้เล่นตัวสำรองผสมกับผู้เล่นตัวจริงเนี่ยหลายๆคนนะครับก็ดูเหนือกว่าฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นมาตรฐานคุณภาพเตะฝั่งซิตี้ยังคงดูเหนือกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับซิตี้ณชั่วโมงนี้ก็โปรแกรมค่อนข้างจะชุกเลยนะครับซิตี้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปก็จะเปิดบ้านรอเจอกับอาร์เซนอลในอีก4วันข้างหน้าก็ไม่แปลกนะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้จะ rotation ทีมพอสมควรเลยถ้าเรามาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดว่าซิตี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะจาก 5 เกมซิตี้ชนะไปถึง 4 เกมแต่ถ้าเรามาส่องทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะจาก 5 เกมหลังสุดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะครับแต่สถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ Head to Head ครับก็เจอกันทีไรนะครับคู่นี้มักจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะได้เหนือฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ทั้งหมดเลยโดยที่ 4 เกมหลังสุดซิตี้ชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแต่ย้ำนะครับว่าแต่ใน 4 เกมก่อนหน้านี้ที่ซิตี้ชนะซิตี้ไม่สามารถทำเงินเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรนะเนื่องจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะมาแพ้ก็จริงนะครับแต่เป็นการที่เชฟฟิลด์แพ้ไม่ขาดนะจะมีอยู่1เกมที่เชฟฟิลด์แพ้ไปเพียงแค่2เม็ดนะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้ผลสกอร์ต่างที่1เม็ดเพียงเท่านั้นเองนะครับแน่นอนครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรนะจาก90นาทีของคู่นี้ผมอ่านว่าซิตี้จะผ่านเชฟฟิลด์ไปได้โดยที่ซิตี้จะใช้ขุมกำลังที่ rotation หรือว่าชุดตัวจริงผสมกับชุดตัวสำรองแต่เนื่องด้วยโปรแกรมของซิตี้ที่ค่อนข้างจะชุกรวมไปถึงเกมหน้านะครับซิตี้ต้องเจอกับอาร์เซนอลที่เกมนั้นเนี่ยซิตี้จำเป็นที่จะต้องเก็บ3แต้มเหนืออาร์เซนอลให้ได้เพื่อที่จะยึดตำแหน่งจ่าฝูงจากอาร์เซนอลนะครับฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าซิตี้นะครับก็เน้นเหมือนกันนะแต่ซิตี้จะเน้นแค่เอาชนะเชฟฟิลด์และก็จะเน้นผลการแข่งขันซะเป็นส่วนใหญ่แน่นอนครับซิตี้จะผ่านเชฟฟิลด์ไปได้แต่ผมอ่านว่าเชฟฟิลด์นี้จะสู้ได้อย่างสนุกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกกันโชซีอาก็จะเป็นคู่ระหว่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโน่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลาซิโออยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 18 เสมอ 7 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 49 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 61 คะแนน ส่วนฝั่งโตริโนอยู่อันดับที่ 12 นะครับ แข่งไปแล้ว 30 นัด ชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ไป 11 เกม ยิงได้ 31 เสียไป 36 ประตูมีอยู่ 39 คะแนนครับ สถิติ head to head นะครับ ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกฤดูกาลนะครับลาซิโอครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เป็นการเสมอกันไป 4 นัด โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันโตริโน่ไม่เคยเอาชนะลาซิโอได้เลย ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่โตริโน่เปิดบ้านเสมอกับลาซิโอไปที่สกอร์0-0 เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในฤดูกาลลาซิโอเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม โดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลาซิโอบุกไปเอาชนะสเปเซียมาได้สกอร์3-0 ผลประกอบการของลาซิโอในรอบเกมลาซิโอพาทำเงินไปที่ 4 เกมลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80%ส่วนฝั่งโตริโน่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโตริโน่ชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่โตริโน่ครับเปิดบ้านเสมอกับซาแลนิตาน่าไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของโตริโน่ในรอบ 5 เกมโตริโน่พาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20%นะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคานี่ครับก็ค่อนข้างจะแข็งนะแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยมันเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลาซิโอด้วยนะครับซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่เจ้าบ้านลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งลาซิโอราคาน้ำจะที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งโตริโนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.07 นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็แน่นอนเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้าว่ากันในของสถานการณ์ณตอนนี้คู่นี้ครับต้องโยงยูเวนตุสมาเกี่ยวด้วยนะเนื่องจากยูเวนตุสเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับยูเวนตุสได้ 15 แต้มที่ยูเวนตุสทวงคืนมาได้นะทำให้ยูเว่นะครับโดดมาอยู่อันดับที่ 3 แล้วก็มีคะแนนไล่จี้ลาซิโออยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้นฉะนั้นครับลาซิโอโดนไฟลนก้นไปแล้วนะทำให้สถานการณ์ของลาซิโอจำเป็นที่จะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้เพื่อที่จะยึดอันดับที่ 2 ไว้ให้ได้ ส่วนฝั่งโตริโน่ที่อยู่อันดับที่ 2 ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของโตริโน่ก็ชิวๆนะเนื่องจากอีก 8 เกมที่เหลือโตริโน่ก็ไม่มีผลต่อการตกชั้น ไม่มีผลต่อการลุ้นเป็นฟุตบอลยุโรปนะฉะนั้นโตริโน่ก็มาเล่นให้ครบตามโปรแกรมเพียงเท่านั้นเองและจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าลาซิโอในช่วงหลังฟอร์มถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องลาซิโอชนะ 4 เกมติดต่อกันในรอบ 4 เกมหลังสุดแล้วก็เป็น 4 เกมที่ลาซิโอชนะกินราคามาทั้ง 4 เกมเลยส่วนทางกับฝั่งโตริโน่ที่ช่วงหลังเริ่มออกทะเลนะครับในรอบ 4 เกมหลังสุดโตริโน่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ของทางฝั่งทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับซึ่งคู่นี้แน่นอนถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมยังมองว่าจากราคาที่เปิดมาเป็นลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเรามาส่องราคาไหลเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าราคานี่แคปก็ค่อนข้างจะแข็งบวกกับราคาน้ำก็ยังคงจะแข็งเหมือนกันนะครับฉะนั้นคู่นี้ผมขอเทตามราคาน้ำไปนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างลาซิโอที่ฟอร์มณชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะโหดคาดว่าวันนี้ลาซิโอจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่ยากฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่ในวันนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและจะมีอยู่หนึ่งคู่จะมีกิจกรรมทายสกอร์นะก็จะเป็นคู่ของหงแดงลิเวอร์พูลเจอกับเจ้าป่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เพียงแค่ท่านทายว่าคู่นี้จบ 90 นาทีสกอร์จะไปจบที่เท่าไหร่ ทายถูกรับเลย 100 บาทไม่จำกัดจำนวนรางวัลนะครับปิดการทายผลช่วงเวลา 3 ทุ่มก่อนบอลเตะนะครับแล้วก็กติกาแบบเรียบผมจะปักหมุดที่ใต้คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับไมค์กับบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาเยิร์นคู่ที่2ครับเลสเตอร์กับวูฟคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาพอๆคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่วูฟคู่ที่3ครับลิเวอร์พูลกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ราคา2ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลคู่ที่4ครับแมนซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่ออยู่ที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่5ครับลาซิโอกับโตริโน่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นลาซิโอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลาซิโอและสุดท้ายในวันนี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และท้ายที่สุดในวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ